อันนี้เราลงมาด้านล่าง
อ่า
อันนี้กำลังจะทะลุเข้าบ้านเก่า
บ้านเก่าค่ะ
จะเห็นนี่เพดานเป็นไม้
อ๋อรอยต่อ
เป็นไม้กระดานอยู่
ลงมาที่บ้านเก่านะครับ คุณอ๊อฟเห็นอะไรบ้าง
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมคะไอ้ตรงช่องกระจกอันนั้น
ใช่ที่น้อง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
นอน
น้อง
อ๋อก็
ที่
นอน
มีเตียงอยู่นี่
อุ้ยเดี๋ยวนะแล้วที่คุณบอกเห็น
อ๋อ
อะไรนะ
เห็นผู้ชายเนี่ยหลังค่อมอ่ะ
บริเวณนี้
เนี่ยพี่เต้ตกใจ
อะไรอะไรอะไร
พี่เต้ตกใจ
อะไรอาจารย์เต้
คือมันได้ยินเสียงแบบ คนแบบ หรือแบบ
ควรเหรอห
ข่วนแบบ
รือขู่
ข่วนแล้วแบบเหมือนคนมีเสลดในลำคอ
ผมก็ไม่รู้จริงๆผมก็ไม่ได้เข้ามานะว่าตรงนี้มีเตียงน้องเคยอยู่ ทุกวันนี้น้องนอนนี้
ก็นอนช่วงกลางวัน
ช่วงกลางวันแล้วตอนรักษาตัว
นอนนี่
นอนนี่เลย ผู้ชายคนนี้ที่บอกว่าคอพับอย่างนี้หลังค่อม
ใช่ใช่หลังค่อมอย่างเงี้ย
อันนี้ คาดว่า เขา
ตอนแรกก็คิดว่าเขาติดมาจากที่น้องประสบอุบัติเหตุหรือเปล่า ถามก็พูดไม่รู้เรื่องด้วย
หรอแล้วตอนนี้เขาอยู่ไหม
อยู่นี่เลยค่ะ
เจ้าของเตียงเหรอ
ไม่ใช่เจ้าของเตียง
เขาเป็นไร
เขาเป็นอะไรหมายถึงเขาเป็นอาชีพอะไรหรือเขาเป็นอะไรตายหรือ
เขาเป็นอะไรทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่
อ่า
ทำไมเขาถึงมานี่ เขาเป็นดวงวิญญาณที่ติดมาจากตรงนู้นหรือว่าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรของน้อง หรือว่าเขาเป็นผีที่อยู่บ้านหลังนี้อยู่แล้ว
น้องพก สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรติดตัวคะที่เขาแบบว่าบอกว่า ห้ามถอดออกเด็ดขาด คนเดียวเป็นเจ้าของเชือก
ถามน้อง
ต้องคุยกับน้องนะทั้งนั้นนะ
เจ้าของเชือกเจ้าของเส้นด้ายส่วนหนึ่งของเขา
ของเชือก ควันเอวใช่ไหม
อันนี้คุณกำลังจะบอกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ
ไม่ใช่
คุณกำลังบอกเป็นสิ่งที่
เจ้าของเชือก
เพราะ
คุ้มครองเหรอ
เจ้าของเชือก
แล้วเจ้าของเชือก
เจ้าของผ้าที่ทำมาทำเชือกผ้าห่อศพ
และ ถ้าเป็นผ้าห่อศพสมมุตินะสมมุติถ้าเป็นนะ
อืมอืมอืม
เขามา
คิดเหมือนหนูเลยว่า
ว่า
แล้วมาทำไม เออ
เขามาคุ้มครองเหรอหรือว่าเขาต้องการจะเอาชีวิตหรือว่า
ไม่คุ้มครอง ตัวก็งงว่าในเมื่อเขาคือน้องอะค่ะถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นคนทำเป็นเจ้าของเชือกอะไรนะ น้องไม่ได้เป็นคนทำไงแล้วมาทำอะไรน้องอะก็ไม่กลับไปทำคนทำอะ
ก็เขาไม่ได้พีไงเอามาแบบเฮี้ยนๆอ่ะ มันมี อยากให้เฮี้ยนอยากให้เจ๋งอ่ะก็ไปเอามาทำ
น้องอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
เรียกมานี่คุยได้นี่ได้ไหมเขามาคุยกับ
เออเรียกน้องมาคุยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เราไหมโอเคขอไมค์ตัวหนึ่ง
เราไปหาน้องมา
น้องเจ้าใช่ไหมสวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรตอนนี้แขนยังเจ็บอยู่ใช่ไหม
ครับ
แขนยังเจ็บอยู่ ตอนที่เกิดอุบัติเหตุ น้องเจ้าจำได้ไหม ว่าเกิดอะไรขึ้น
จำไม่ได้ครับพี่
ขับรถไปไหนมา
บ้านเพื่อนที่ทำงานด้วยกันนะครับเกือบเที่ยงคืนได้ครับ
โอ้ดึกเหรอกำลังจะไปหาเขา
ครับ กำลังกลับพี่
กำลังกลับมา
กำลังกลับมา
ครับ ถึงตรงไฟแดงก็ประมาณเที่ยงคืนได้ครับ
อ่าฮะแล้วก็ภาพตัดเลยจำไม่ได้เลย
ก็เกิดเหตุ
ครับจำไม่ได้เลย
อือหือชนตรงไฟแดงเหรอ
สี่แยก
ค่ะสี่แยกไฟแดง
สี่แยกเลย ไปสักมาจากไหน
สัก ที่ บางอาจารย์เนี่ยครับ
สักอะไร
ไม่รู้ถามน้อง
สักอะไรสักอะไร
เสือป่ะใช่ไหมหรือลิงหรืออะไรสักอย่างไม่รู้อ่ะ
ก็มี
มีสองอย่าง
สองอย่างครับ
มีอะไรบ้าง
มีหนุมานกับเสือครับ
นั่นคุณรู้ได้ไง
ก็เห็น
ไหนอยู่ไหนอะ
อยู่กลางหลังครับ
ข้างหลัง
เอ้ยแล้วคุณรู้ได้ไงอะแล้วมีผลอะไรทำไมคุณถึงถาม
ก็ไปก็หนูเห็นไงก็เหมือนกับสิ่งที่อยู่ติดตัวเขาเนาะเขาก็แสดงตัวออกมาคือหนูก็ถามแค่ว่าหรือว่ามันเป็นเกี่ยวกับการสักของเขาว่าสำนักสักเนี่ย
อืม อืม
มันมีผิดครูไหมหรือว่า
อืม
ข้อวัดปฏิบัติที่เราพลาดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ถ้าเราทำผิดแล้วครูบาอาจารย์ก็จะลงโทษตักเตือนมันก็เป็นไปได้ไงแต่พอเสร็จแล้วสองสิ่งนี้เขาก็ยังอยู่กับตัวน้องเขาไง
อืม นั่นแปลว่าก็คือไม่ใช่ว่าผิดครู
ก็ไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่เรื่องสักแล้วอ่ะ
อ่าฮะ แล้วทางนั้นเราพูดได้ไหมที่ว่าบอกว่าผู้ชายที่เราเห็นผู้ชายลักษณะ
หลังคอม
หลังค่อมได้นะพอดีพี่ออฟเขาเห็นผู้ชายลักษณะหลังค่อมและคอเป็นอย่างเงี้ย เราเคยเห็นไหม
ไม่เคย
เคยฝันเจอไหม
ไม่ครับ
ไม่
ครับ
ตอนนี้เขาอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
ผมถามเลยเนี่ย รู้จักกระเจ้าไหม เขารู้จักกระเจ้าไหม
เคยเจอ
เคยเจอ
ทุ่ง หมาก
สี่แยกนั้นเรียกสี่แยกอะไร
สี่แยกหนองสุ่ม
เฮ้ยทุ่มหรือสุ่ม
ทุ่งเขาเรียกทุ่งจริงทุ่ง
เออ
หมาก
ผมถามต่อเขามาจากสี่แยกปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่โอเค
มาจากผ้า
เขามาจากเชือกผ้าศพหรือเปล่า
ก็เขาบอกเขาเป็นเจ้าของเชือก
เขาเป็นเจ้าของเชือก
หนูก็งงแค่ว่าเป็นเจ้าของเชือกทำไมไม่ไปทำคนทำน้องไม่เป็นคนทำ
คุณกำลังจะบอกว่าเชือกนั้นน่ะ เชือกนั้นมีผลให้น้องเป็นอย่างนี้เหรอ
ก็น้องบอกเองใช่ไหมเพราะพระอาจารย์บอกว่าเป็นเชือกอะไรนะเชือกมัดตาสังใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่มาตะสังเชือกผ้าห่อศพ
เออ
เชือกผ้าห่อศพ
อ๋อเชือกผ้าห่อศพ
ผ้าดิบห่อศพเนี่ยแหละ แต่คราวนี้ตะกรุดมันรอดเพราะตะกรุดมันดีมันสะกดไว้ได้ไง
อ้าวแล้วหลุดมาได้ยังไงอ่ะ
ก็อย่างที่บอกครับก็คือพอเวลา
เพราะน้องไม่ได้ใส่ตอนรถ มีปัญหา
คือพอไม่ใส่ปุ๊บเนี่ยในมุมผมแล้วกันนะผมอาจจะ
อันนี้กำลังสันนิษฐานว่าเชือกเป็นต้นเหตุอยู่
ในมุมของเชือกก่อนว่าของพวกนี้เวลามันอยู่กับตัวเนี่ยเมื่อมันมีอำนาจพุทธคุณไปสะกดไปข่มไว้เนี่ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
มันก็สามารถที่จะทำให้ฤทธิ์หรือพลังงานเหล่านี้ไม่สามารถมีฤทธิ์ได้
อ่าฮะทีมงาน ไปเอา
แล้ว
เชือกมาให้หน่อยไปเอาเชือกมาให้หน่อย
ในตู้อยู่ในตู้
อันนี้คือสิ่งที่คุณออฟจับเลย
บ่อย อ่า
อาจารย์เต้ถือได้เลยครับไม่เป็นไรอันนี้คือสิ่งที่
ใช่ไหมอันนี้ปะคะอันนี้ปะ
ใช่เปล่าหรือไม่ใช่
ใช่ครับ
อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์เต้พูดตั้งแต่แรกว่ามันดูแปลกๆเอ้ยเอาออกจริงเหรอเอา
อ๋อ พี่เต้เอาแล้วมันก็ไม่มีใครสะกดแล้วสิคะ
ก็ไม่เป็นไรครับ
พอมันออกไปแล้ว
เดี๋ยวสะกดใหม่เดี๋ยวไล่ใหม่
นอ
วันนั้นน้องไม่ได้ใส่อะไรไปเลย
ไม่ค่ะ
แม้กระทั่งเสื้อผ้าจะบ้าเหรอใส่สิเสื้อผ้า
เสื้อผ้าใส่แต่ไม่ได้คล้องพระหลวง
ไม่ได้คล้องพระ
จะมีคล้องอยู
เปลือยเปลือยเปลือยทั้งตั่ว
จะมีคล้องอยู่ที่ประจำคือหลวงพ่อบัวกับหลวงพ่อกวย
ปกติเชือกเนี้ย เราจะพันเมื่อไหร่
ไม่ทุกวันนะครับเป็นบางวันนะครับแบบไปทำงานเงี้ยครับ
อ่าฮะ อืม
บางวันก็เขียนบางวันก็ไม่ได้เขียนเลยแต่พักหลังๆนี้ก็ไม่ได้เขียนเลยครับ
อืม อืมฮึ ถ้างั้นผมถามต่อนะ คุณว่าเชือกเนี้ย มีดวงวิญญาณอยู่ด้วยแล้วดวงวิญญาณเป็นคนทำให้น้อง รถล้ม
ก็เขาเป็นคนถีบ
เขากำลังฮะถีบเหรอ ถีบกลางสี่แยกไฟแดงเงี้ยเหรอ
เออ แล้วคือหนูไม่รู้ว่า จอดอยู่เหรอคะไม่ได้จอดด้วยนะแล้วถีบทันได้ไงอะ
ก็จังหวะชะลอไฟแดงไง
ไม่มีกล้องไงเรื่องของเรื่อง
ชะลอไฟแดง
ไม่ได้กลางสี่แยกใช่ไหม
เลยมาหน่อยค่ะ
คือเหมือนก็เลยสี่แยกมาแล้วเพราะฉะนั้นมันต้องไม่จอด
เลยสี่แยกไปแล้ว
ไม่จอดไม่จอดแต่จะเป็นจังหวะชะลอ
อ๋อแล้วถีบทันได้ไง
อาการตอนที่เราเป็นที่บอกว่าช่วงกี่ทุ่มนะ
2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม
2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มจำเหตุการณ์ได้ไหมมันเกิดอะไรขึ้น เราร้องเหรอโวยวายเหรอ
จำไม่ได้น้องจำไม่ได้เขา จะร้องโวยวายเหมือนเขาจะโอ๊ยมันมาแล้วมันมาแล้วแขนข้างที่เจ็บอะค่ะ
เป็นไง แขนข้างที่เจ็บอะไรมา
ค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาก็ทำท่าแบบเหมือนเป็นเสืออย่างเงี้ย
แล้วทุกวันนี้เป็นไหมคะ
ไม่เป็นแล้วค่ะ
ตอนนี้ไม่เป็นแล้วครับ
ไม่เป็นคือถ้าสมมุติว่าเหมือนเป็นเสือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเข้าคุ้มครองอย่างเงี้ยเหรอผมไม่รู้นะ
ก็เป็นไปได้นะคะถ้าสำหรับหนูนะ
อ่าฮะ อ่า
ตี ตีกัน
เพราะว่าเอาจริงๆคือหนูว่าไม่ใช่การตีอ่ะคือเหมือนกับ มันจะแบ่งเป็นสองรอบถูกไหมคะแล้วรอบที่สอง
อ่า
สองรอบ
อาการเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เหมือนกันเลยใช่ไหม
อืม
ตัวก็เราจะมองว่าช่วง2 ทุ่มถึง3 ทุ่มเนี่ยคือหนึ่งช่วงแรก
อืม
แล้วก็พักแล้วก็จนถึง
สี่ทุ่ม
4 ทุ่มถึงเที่ยงคืน
เที่ยง
อืม
อีกรอบหนึ่งสองยามพอดี
อืม อืม
เขาก็น่าจะ หนูไม่รู้ว่าสำนักสักของที่นี่คือที่ไหนหรืออะไรยังไงนะคะแต่ว่า
อืม
ก็เป็นสายอยู่ยงคงกระพันเป็นสายที่คนที่แบบว่าผู้ชายแล้วกัน
อืม
มักจะไปกัน มันจะมีสำนักสักบางสำนักที่จะเป็นผู้หญิงนึกออกปะคะที่จะเป็นเรื่องของเสน่ห์ค้าขายอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือผู้ชาย
อืม อืม
heading เลยเป็นแบบ
อืม
หนังเหนียว
อ่าฮะ
ตีรันฟันแทงไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะมันเจ็บยังไงจำได้ไหม
ก็ เจ็บอยู่อะครับ
เจ็บอยู่
ครับ
คือเขาจำไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้มันจะเหมือนเขาบอกว่ามันมาแล้วมันมาแล้วแล้วก็จะเหมือนจะวิ่งแล้วก็หนัก
อืม
แล้วจะชา
ครับ
แล้วปือก็จะ จิก
มือก็จะจิกอยู่กับที่นอนนั่งคุกเข่าแล้วก็จิกอยู่กับที่นอน
อ่า อ่าฮะอ่าฮะอันนี้คือ
ก็คือนั่นแหละ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มา
ก็ครูนั่นแหละก็คือถ้าเวลาสักลงหลังแล้วค่ะ
อ่า
อันนั้นน่ะคือครูตัวเอง
ครับอันนี้คือการป้องกันถูกไหม
ใช่
คือการป้องกันคราวนี้หมอดู บอกว่ามี
บอกว่ามีผู้ชายคนที่ตายอยู่ตรงไฟแดงจะมาแฝงเอาน้อง
จะมาแฝงอันนี้ใช่อาการแฝงไหมถ้าอาการนี้
อืมนี่อาการของ
ใช่ไหม อันนี้คือของขึ้น
ใช่ของขึ้น
ขึ้น
อืม
ของขึ้นครูก็มาป้องกัน
อ่า แล้วเขาทำพิธีให้
ค่ะ
ดันหาย
ค่ะ
เขาทำอะไรให้
ก็มีใบไม้
อืมอาจารย์เต้ลองฟังนะว่ามันเป็นพิธีอะไร
น่านใบไม้ที่มือ เรียกของเรียกอะไร
ใบพลูใบ
เรียกขวัญ
ใบพลูนั่นแหละใช้ใบ
พลู
อ่า
ใบพล
พลู
ูใบพลูอบไอ้นี่ไหมลมขี้ใต้อย่างนี้ไหมคะ
เออ ก็ประมาณนั้นป้ายปูน
ใช่ค่ะใช้ใบพลู
อ่า อันนี้คือทำอะไรพิธีอะไร
ก็เขาในมุมผมอ่ะอาจจะเป็นได้ว่าตัวอาจารย์ท่านนั้นอ่ะคิดว่าน้องเขาอาจจะโดนตามโดน
ครับ
โดนแฝง
อะไรต่ออะไรเงี้ยโดนแฝงซึ่งของแฝงพวกเนี้ยส่วนใหญ่มันจะเข้าแทรกในจุดที่อ่อนแอของร่างกาย
อืมอืม อ่า
เช่นแขนที่ตรงเนี้ยเป็นมันก็จะเข้าแทรกอย่างนี้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เอาไปพูอะลูบแต่บางทีเขาเอาไปพูอะป้ายปูนแล้วก็ลูบก็ลูบลงเนี่ยแหละลูบแล้วก็ทิ้งแม่ลูบลูบแล้วลูบอีกแล้วทิ้งนะ
อืม อ่า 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 อืม
ก็ลูบเอาใบใหม่มาก็ลูบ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 
ถูกไหม
ถูกค่ะใช่
นั่นคือวิธีการแปลว่าเขาทำถูกต้องแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่านั้นแปลว่าสิ่งที่เขาหายเนี่ยหายจากอาจารย์คนนี้เป็นคนทำให้
ก็ช่วยบรรเทา
โอเคนั่นถือว่าดีคราวนี้ผมถามหน่อยว่าวิญญาณที่จะแฝงเนี่ย
อาการ
อันนี้ หรืออันไฟแดง คุณว่า
ไฟแดงไม่มี
ไฟแดงไม่มีผมตัดเรื่องไฟแดงนะแปลว่าสิ่งเนี้ยมันอยู่กับตัวอยู่แล้วมันอยู่กับบ้านอยู่แล้ว
ต้องบอกพี่เจอย่างนี้ค่ะว่า
ว่า
รถที่นอนที่รถล้มเนี่ยมันเลยแยกมาแล้ว
อืม อืม
เข้าใจคำนี้ไหมคะ
อืม
คือถ้ามันจะต้องอยู่ไฟแดงอ่ะมันจะต้องอยู่แยกพอดี มันคือจุดที่เย็นที่สุดของแยกถูกไหมแต่เนี่ยคือมันเลยเข้ามาแล้วอ่ะ
อ่า อ่า อืมข้ามแยกไปแล้ว
เออ
ข้ามห้วยไปแล้ว
ใช่ไหมมันคือห้ามมาแล้ว
อืม
เลยมาแล้ว
เลยมาแล้วเออ
อืม เลยมาแล้วด้วยแล้วไอ้สิ่งเนี้ยที่อยู่ในเนี้ย
นี่แหละที่หนูสงสัย
ไปนู่นได้ยังไง
หนูสงสัยแค่ว่า เขาไม่ได้เป็นคนเอามึงมาไง ไม่ไปทำคนที่เอามึงมาล่ะ
ก็ไม่สน โลกวิญญาณไม่มีเหตุผล
เออ
เนี่ยไม่ยุติธรรมอ่ะ
คุณถามเขาไหม
ถามอยู่เนี่ย
ก็โลกวิญญาณไม่มีเหตุผลก็เขาก็จะเถียงว่าก็กูเอาก็มึงเอาของกูมา
เออ อ๋อ
เขาไม่ได้เอามาทำไง
ก็มึงเอาของกูมาไหมอ่ะ
อืมฮึ อืม ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะ ดีขึ้นแล้วนะ
ดีแล้ว
ดีขึ้นแล้ว
โอเคนะ
ขอให้นึกถึง
ทางนั้นขอบคุณมาก
ขอให้นึกถึงอันนี้ไว้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างหลังเรานะโอเคนั้นขอบคุณมากเดี๋ยวจะเหนื่อยเดี๋ยวจะเหนื่อยเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวน้องจะกลัวซะเปล่า
ใช่เดี๋ยวเราไป คุยกับตรงนี้ที่ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงทำแบบนี้ได้แล้วทำไปเพื่ออะไร
ๆเออ นั่นสิ
ไป